จนเท้าบวมอีกโอ้เยอะเหมือนกันแต่ผมก็วางยาไปแล้วผมก็ล้างมันเลย ล้างเลือดล้างน้ำเหลือง แล้วค่อยมาเซตใหม่ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะยอมหยุดเบียร์แทนน้ำหรือเปล่า แล้วส่วนอีกเคสหนึ่งเล่าให้ฟังก็คือ น้องลูกสะใภ้เป็นหมอแผนปัด แล้วก็เพื่อนเป็นอาจารย์หมอแผนปัดเนาะแต่ว่าใจเขาเนี่ยชอบแผนไทย ก็มาก็เหมือนถูก challenge เนาะ เราก็ยอมเราก็อยากจะ challenge นั่นแหละเพื่อที่อยากจะให้เห็นว่าแผนไทยเราก็ทำได้อย่างเงี้ยนะก็คือเป็นมะเร็งที่น้ำเหลืองนะครับเป็นมาแล้วแล้วก็ไปรักษาแบบฉายแสงนู่นนี่นั่นแล้วก็หายไป พอหลังจากโควิดมาฉีดโควิดมันก็กลับมาเป็นอีกพอกลับมาเป็นอีกปุ๊บทีนี้มันลามครับมันมาที่ท้อง5 เซน6 เซนอะไรเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ย เราก็ทำตามขั้นตอนของเราเนาะแต่ปรากฏว่าเฮ้ยทำไม มันไม่ดีขึ้นเลยวะอะไรอย่างเงี้ย จาก7จาก 5.5 เป็น6 เซน เป็น 7.5 เซนอะไรอย่างเงี้ยผ่านไป3 เดือนเราว่าเฮ้ยมันไม่ดีขึ้นเลยเราก็ทำไม่ได้ทำอะไรผิดนะอะไรอย่างเงี้ย สรุปว่า สูบบุหรี่วันละ2 ซอง ทุกวัน ก็เลยบอกว่าเอางี้คนไข้ เขาหยุดไม่ได้ใช่ไหมมันติดใช่ไหมนิโคตินใช่ไหม คนไข้ไม่ต้องหยุดก็ได้แต่กินตัวนี้เพิ่มให้ผมหน่อยได้ไหม แต่ฮีฉลาดจะชีรู้ทัน ฮีก็บอกว่า ถ้าให้ผมคือชีวิตผมอ่ะ มันก็ จะอยู่ได้อีกไม่นานหรอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าอยู่แบบ ไม่มีความสุขอ่ะ แล้วอยู่ไปทำไม เราก็ <laughs> รู้ไหมผมเอาอะไรให้เขากิน <laughs> ผมเอายาแผนไทยเพื่อให้เขาลดการสูบลง แล้วแอดไปด้วยความที่ถ้ามึงแตะเมื่อไหร่มึงอ้วก คล้ายๆทอมกระบอกอ่ะ แล้วฮีก็รู้ทัน <laughs> ฮีก็บอกว่าถ้าจะรักษาผมแล้วให้ผมอยู่สูบบุหรี่ก็อย่ารักษาดีกว่าแต่เขาไม่ได้พูดภาษานี้นะพูดแบบสวยๆกว่านี้ครับแต่เราฟังแล้วเราเข้าใจอ่ะ เราก็บอกว่า ถ้าทำได้นะคือมองบนนิดนึงแล้วก็บอกว่า แล้วมารักษาทำไมก่อน ใช่ไหมเพราะว่าคุณสูบบุหรี่วันละ2ใช่ไหมซึ่งยังไงมันก็ไปที่ปอดปอดก็เป็นหัวหน้าของน้ำถูกไหมฮะน้ำก็คือน้ำเหลืองนั่นเองมันเชื่อมกันอยู่แล้วเราจะรักษาประสบความสำเร็จได้อย่างไร นะครับก็สุดท้ายก็ยอมรับว่า ไปทางแผนปัดก็ได้อะไรเงี้ยหรือจะร่วมกันก็ได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าทางแผนไทยผมทำให้ได้แน่นอนถ้าคุณจะสูบบุหรี่วันละ2 ซองขนาดนี้นะ คือมัน เวลามันไปน้ำเหลืองอ่ะมันจะเข้าไปในกระดูก พอเข้าไปกระดูกแล้วมันก็รักษายากแหละ เพราะตอนนี้มันในหน้าท้องเรามีแต่รังน้ำเหลืองนะเนี่ย หน้าท้องเราเนี่ยมีแต่รังน้ำเหลืองเวลามันเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะกระจาย เพราะฉะนั้น <laughs> เขาเป็นคนที่ฉลาดไงแต่เขาก็เลือกน่าตอนนี้น่าจะไปคีโมฉายแสงอะไรแล้วอ่ะเพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งถ้าจบไปแล้วคิดว่าจะเป็นหมอทำยังไงก็ได้ให้คนไข้เชื่อใจเราก่อน ให้เขาไว้ใจเรา ให้เขาเชื่อใจเราไว้ใจเราพอเขาเชื่อใจเราไว้ใจเรา เราก็จะไปนั่งในใจเขาเขาจะทำตามที่เราต้องการ แบบนั้นแต่ถ้าเกิดเขาไม่เชื่อเรา ต่อหน้าเขาก็โอเคอะกลับไปเขาก็ทำอีก นะการรักษาก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นในวรโยคสารก็บอกว่ายาดี ยาดี หมอดีคนไข้ดีพยาบาลดีสี่หลักนี้ต้องครบ ถ้าเกิดว่าคนไข้โทรมาแล้วให้ผมจ่ายยาผมไม่จ่ายเลยนะ ผมไม่จ่ายเลยเพราะมันขาดหลักรักษาไปก็ไม่หายอยู่ดี หรือถ้ามาคนเดียวแต่ไม่มีลูกหลานมาก็ไม่รักษาเหมือนกัน เพราะอะไรเพราะพยาบาลก็ไม่มี ยาถ้าเกิดมันต้องรู้ แล้วไปบ้านลูกหลานก็ไม่มีรู้วันหนึ่งต้องถ่ายวันละ 4-5 ครั้งแล้วไปลื่นล้มหัวแตกในห้องน้ำขึ้นมาทำยังไงอ่ะ ประมาณนั้นมันก็เป็นเรื่องของกรรมด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเรากลับมาที่การเขียนเคสก่อนดีกว่า <laughs> มีเคสเปล่าไหม
ไว้เคสเปล่า
ขออันนึงครับ ขอบคุณครับ เมื่อวานถ้าใครเดี๋ยวผมพูดไปถ้าใครสงสัยยกมือได้เลยนะครับเพราะเดี๋ยวอาจจะไปเร็วๆเนาะเพราะเหลือเวลาอีก10 นาที ฝีที่เห็นที่เขาเขียนฝีคือฝีคุณใส่ฝีไป นะครับทีนี้ก่อนหน้านั้นอาจจะเป็นกระใสมาก่อนมหาโชมาก่อนมารมาก่อนเนาะมารน้ำมารโลหิตมารดานนะครับมารลมมารหิน ไม่เป็นไรเราไว้ใส่ข้างหลังได้ครับในเรื่องของการเชื่อมโยงคัมภีร์นี่ครับด้านหลังนี้ แต่อันเนี้ยเรามาเรียนฝีเนาะแล้วก็ใส่ฝีไปก่อนนะครับอายุสมุฏฐานมีผลเนาะอย่างเช่นฝรั่งเมื่อสักครู่นี้นะครับถ้าเราจะซักถ้าคุณจะเอาจริงๆคุณต้องปฐมวัยมัชฌิมวัยปัจฉิมวัยซักตั้งแต่ปฐมเลยนะครับแต่ทัก ซักแบบมีสมองนิดนึง <laughs> ไม่ใช่แบบทักไปทั่วอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ต้องทำเวลาเนาะเผื่อคนไข้ในคลินิกคุณมีวันหนึ่งสักประมาณ 10-20 คนมัวแต่มาซักตั้งแต่ปฐมวัยมัชฌิมวัยปัจฉิมเมื่อเราจะเสร็จใช่ไหมคนไข้ก็รอนานอีกเราก็เอาให้ตรงประเด็น อย่างเช่น ผู้ชายที่เป็นมิสเตอร์ฝรั่งนะครับเขาปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าที่เขาเป็นคนเนเธอร์แลนด์เนาะก็จะปั่นจักรยานใดๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะสุดท้ายนะครับ ก็ทำงานดึกนู่นนี่นั่นสุดท้ายก็เป็นอัคนีสันทวาสด้วยเป็นหทัยวาตะด้วย แล้วก็เป็น มะเร็งในกระดูกฝีในกระดูกด้วยใช่เป็นเยอะเลยทีนี้ผมก็มองว่าการปั่นจักรยานเนี่ยมันกระทบชอกช้ำ เนาะมันกระทบชอกช้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การกระทบบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆมันกระทบชอกช้ำนะครับสุดท้ายพออายุเยอะขึ้นภูมิมันตกขึ้นนะครับภูมิมันลดลงนะครับอัคนีสันวาตก็จะมาโชว์ให้คุณเห็น ประมาณนี้เพราะฉะนั้นอัคนีสันวาตเนี่ยถ้าเราดูแลพฤติกรรมเท่าที่ผมรักษามาเนาะ แต่ก่อนอยู่วัดกับพระอาจารย์แล้วก็พี่หมอพงศักดิ์ก็เปิดคลินิกแล้วก็เอาตัวผมไปเปิดตั้งแต่มิถุนาปีที่แล้วยันมิถุนาผ่านมาเนี่ยผมรักษาแล้วก็ตรวจไปแล้ว495 คน อัคนีสันวาตที่จ่ายยาตามวัดคีรีวงศ์นะ แล้วก็จ่ายเหมือนพระอาจารย์จ่าย อัคนีสันวาตจะไม่มีใครตายเลยนะแม้แต่คนเดียว ค่า PA ไปลดลงลดลงลดลง ลดลงจนคนไข้บอกว่าหมอผมว่าหมอโรงพยาบาลเขาวินิจฉัยผิดนะผมว่าผมไม่ได้เป็น <laughs> ก็บอกมันจะไม่เป็นได้ไงก็ค่า PA มันขึ้นเนาะเพราะ PA ตอนที่มามัน24ตอนนี้เหลือต่ำกว่า10แล้ว ค่าต่อมลูกหมากนะเขาก็เลยบอกว่าผมว่าเขาต้องตรวจผมผิดแน่เลย <laughs> อะไรอย่างนี้เพราะนั้นเชื่อมั่นได้เลยยาคณีสันวาตในทิพมาลาผมใช้อยู่ครับใช้ดี นะครับยังไม่มีใครตายด้วยมะเร็งต่อมลูกหมากในมือผมนะยังไม่มีเลยนะครับ ถ้าคัดออกมาเป็นใน495คนเนี่ยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากประมาณ เกือบ40ท่านครับ ยังไม่มีแต่มะเร็งที่รักษายากที่สุดแล้วผมไม่เคยรักษาหายเลยแล้วผมไม่เคยรักษามันประสบความสำเร็จเลยนะพูดเต็มปากเลยไม่อายเลยครับคือมะเร็งตับ ยากมาก จริงๆบางทีก็รู้สึกแบบท้อเหมือนกันนะว่าโอ้ยกูจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตับเนี่ยมันเป็นพลังงานต้นเลยนะ กินอาหารคุณก็ต้องใช้ตับแล้ว หัวใจทำงานบีบบีบบีบก็ต้องใช้พลังงานกำเดาที่สันดาปไปส่งไปที่หทัยวาตะแหละ ลมจะเคลื่อนก็ต้องใช้ไฟเคลื่อนมันเป็น everything ทุกสิ่งอย่างเลยอะตับเนี่ย ก็ตอนนี้ก็พยายามนั่งสมาธิคิดอยู่ว่า <laughs> จะช่วยเขายังไงอะให้เขาหนึ่งไม่ทรมานเพราะว่าเวลามาเนี่ยโอ้ท้องใสมาเลยตาเหลืองมาเลยตัวเหลืองมาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พระอาจารย์ท่านทำได้เพราะท่านมีบารมีไง บางทีท่านหยิบอะไรมามันก็เป็นยา <laughs> เก็ตป่ะ แต่เราบารมีเราก็ไม่ถึงไงครับเราก็ใช้ วิชาความรู้จากครูบาอาจารย์มาช่วยเหลือคนไข้แต่ถ้าเกิดเป็นเคสแบบ ยังไม่ถึงขนาดตาเหลืองยังโอเคอยู่ก็พอช่วยได้นะก็ทุกวันนี้ยังมีชีวิตอยู่แต่ที่มาแบบหนักๆเลยอ่ะโอ้โหไม่รู้จะทำยังไงจริงๆมะเร็งตับเนี่ยมันยากมากเลย ปอดนี่คือรักษาหายนะ2 เซนแล้วก็ไปเอ็กซเรย์ก็ไม่เจอ ปอดเคยทำได้ครับก็ยาไทยเขาดีจริง นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดว่าคนไข้นะครับ นั่งอยู่ในใจเราเรานั่งอยู่ในใจคนไข้ซึ่งกันและกันนะครับลดของแสลงเขาอะไรเขานะครับบางทีถ้าเป็นพวก หัว